ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์หมอนะคะคือวันนี้นะคะขอเรียนถามอาจารย์หมอในเรื่องของดร.ไพจิตรา ล้อสกุลทองนะคะที่ทำงานในด้านสูงอายุและอาจารย์หมอเป็นไอดอลและเห็นเขาทำงานตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็จนถึงเขาจบด็อกเตอร์มานะคะและได้รับรางวัลระดับชาติแล้วก็ไปนำเสนอระดับต่างประเทศเลยค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ ผมคิดว่าคงจะต้องมองดร.ไพจิตราตั้งแต่ต้น ว่าการศึกษาของเขานั้นที่วิทยาลัยพยาบาล
ค่ะ
เป็นพยาบาลเทคนิค
ระดับต้นเทคนิคที่พะเยาค่ะ
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อ ไปทำงานก่อน2 ปีแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีที่เชียงใหม่
ค่ะทำงานก่อน ตอนนั้นรู้สึกโทนี่จะพิษณุโลกก่อนค่ะเออตรีที่พิษณุโลกก่อนค่ะค่ะแล้วก็โทที่เชียงใหม่ค่ะ
โอ้ตรีโอ้จำไม่ได้ ต้องขอโทษ ครับถูก
ค่ะ
แล้วแล้วก็ไปเรียนเอกที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าดร.หน่อยนั้นได้ใช้เวลาทางราชการไปในการศึกษาค่อนข้างมาก
หลายปีค่ะ
หลายปีทีเดียวนะ แต่ถ้าว่าผลงานที่ดร.หน่อยได้ทำนั้นมันคุ้มค่าจากที่ดร.หน่อยได้ใช้เวลาในการศึกษา ลักษณะเฉพาะตัวที่ทำให้เขาได้มาถึงขนาดนี้นั้นต้องมองเห็นว่าศึกษาจากระดับต้นมากนะจนกระทั่งถึงระดับสูงสุดได้นะ ต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าความเพียรเป็นอย่างมาก
ค่ะ
ดร.หน่อยนั้นมีคุณสมบัติของ อิทธิบาทสี่ทางพุทธศาสนาคือ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาอย่างครบถ้วน แต่นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ดร.หน่อยมีนั้น และเชื่อว่าในคนอื่นอาจจะมีไม่เหมือนกัน เป็นส่วนใหญ่ นั่นก็คือเรื่องคุณธรรมเพราะเหตุว่าดร.หน่อยนั้นเป็นพุทธศาสนิกที่ ยึดมั่นอยู่ในพุทธศาสนา โดยเฉพาะยิ่งพระอาจารย์สายหลวงตามหาบัว หลายๆองค์หลายๆรูป รวมทั้งแม่ชีรูปหนึ่งที่ ดร.หน่อยได้ดูแลมาอยู่ อายุประมาณ102 ปีในขณะนี้ยังไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดเวลา
ที่เชียงใหม่ค่ะ
โชคดีที่ว่าดร.หน่อยนั้นมีคุณแม่ก็คือเข้าสู่วัยชราแต่ถ้าว่ามีพี่สาวซึ่งเป็นหมอ แล้วก็มาทำงานอยู่ที่แพร่ โรงพยาบาลแพร่แล้วเอาคุณแม่ไปอยู่ด้วย ทำให้ดร.หน่อยมีเวลาที่จะไปดูแลคนอื่นได้มากขึ้นจุดนี้ ดร.หน่อยนั้นสนใจเรื่องของ ผู้สูงอายุมานานแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นทำงานพยาบาล แต่ว่าระยะหลังนั้นดร.หน่อยได้ให้ความสนใจไปในด้านผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยเรื้อรัง แล้วก็ไม่สามารถจะช่วยตนเองได้ซึ่งเราเรียกกันเล่นๆว่าติดเตียงติดบ้านหรือติดบ้านติดเตียงไม่สามารถจะออกพ้นเตียงไปได้หรือไม่สามารถจะเอาตัวเองออกจากบ้านไปได้ ซึ่งต้องการการดูแลค่อนข้าง ซับซ้อนมีหลายๆอย่าง และก็ไม่สามารถจะอยู่ในการบริการของทาง บริการพื้นฐานอย่างเช่นโรงพยาบาลชุมชนก็ดีโรงพยาบาลจังหวัดก็ดี แม้กระทั่งรพ.สต.เองก็ไม่สามารถจะดูแลได้อย่างจริงจัง ดร.หน่อยได้คิดวิธีที่จะทำให้ บูรณาการ การร่วมมือกันการดูแลเรียกว่าไตรภาคี อันที่หนึ่งก็คือด้าน สุขภาพก็ได้แก่โรงพยาบาล ปัวและก็รพ.สต.ที่อยู่ตำบลนั้น และอันที่สองก็คือ ด้าน สังคม ก็ได้แก่ นายกเทศมนตรีหรือนายกอบต.ของพื้นที่นั้นๆส่วนอันที่สามก็เป็นอาสาสมัครในชุมชน ซึ่งจะประกอบด้วยอาสาสมัครที่มีอยู่ก่อน คืออสม.หรือว่าอาสาสมัครใหม่ที่จะพัฒนาขึ้นและผลิตขึ้น อันนี้เป็นจุดสำคัญที่ดร.หน่อยได้เพียรพยายามมาอย่างยิ่ง และก็ทำงานได้สำเร็จ เป็นผลสำเร็จที่พอจะเป็นต้นแบบของหลายๆแห่งระดับชาติระดับต่างประเทศ หรือก็ อย่างน้อยที่สุดในระดับจังหวัดเองที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ดร.หน่อยสนใจด้านวิชาการมาก เพราะเป็นคนที่ใฝ่ใจในการเรียนรู้ในการศึกษา มีความสามารถที่จะจดและจะจำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านหูผ่านตา โดยเฉพาะยิ่งเธอมีโน้ตบุ๊กของเธอ ที่จะบันทึกสิ่งต่างๆนี้ลงไป แล้วก็เป็นคนที่พยายามที่จะเขียนหนังสือเพื่อถ่ายทอดความรู้ต่างๆนั้นให้แก่วงการไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการพยาบาลหรือไม่ว่าจะเป็นระดับกระทรวงสาธารณสุขก็ตาม และยิ่งกว่านั้นยังได้รับเกียรติเชิญไป แสดงผลงานที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อไม่นานมานี้ ในเวลาไม่นานนักหลังจากที่ดร.หน่อยสำเร็จปริญญาเอก ออกมา ก็มาถามผมว่า ควรจะไปทำงานที่ไหนเมื่อ สำเร็จ การศึกษาถึงขั้นนี้ ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอโตมาที่ไหนก็ควรจะกลับไปที่นั่นเพราะไปวางรากฐานที่ดีแล้วสามารถที่จะไปต่อยอด ได้เป็นอย่างดี โดยไม่ต้องเริ่มต้นเสียเวลาใหม่ นั่นก็คือไปที่โรงพยาบาลปัวและไปปฏิบัติพื้นที่ในตำบลที่ตัวต้องการและได้ก่อตั้งระบบไปแล้วมาสานต่อซึ่งเธอก็สามารถทำสานต่อได้อย่างรวดเร็วและประสบผลสำเร็จอย่างงดงามเป็นที่สนใจของวิทยาลัยพยาบาลหลายแห่ง ดีใจครับที่ ทาง วิทยาลัยพยาบาลพะเยา ซึ่งเป็นสถานที่ การศึกษาครั้งแรกของเธอที่นั่น ได้เห็นความสำคัญได้เห็นประโยชน์ในการที่ลูกศิษย์ของตนเองได้เติบโตไปเป็นการศึกษาถึงปริญญาเอกและได้ทำงานประสบผลสำเร็จถึงระดับนี้นั้น คิดอยากจะให้มีความยกย่องให้เป็นแบบอย่างของ ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ในสถาบันนั้นได้เป็นแบบอย่างที่ดี ผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่า ควรจะทำยิ่ง และอีกประการหนึ่งก็คือว่า ดร.หน่อยนั้นเนี่ย มีความคิดมีความอ่านหลายๆประเด็น นอกเหนือจากที่ไปดูแลผู้สูงอายุแล้วเธอยังสนใจในเรื่องอื่นๆอีกหลายประการซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าสักวันหนึ่งดร.หน่อยคงแสดงมาให้เห็นว่าเธอจะเอาองค์ความรู้ด้านไหนมาเผยแพร่โดยเฉพาะยิ่งด้านการบริหารซึ่งมานั่งคุยกับผมหลายประเด็นในเรื่องของหลักการบริหาร ก็หวังว่าดร.หน่อยจะทำ เรื่องนี้ออกมาเป็นผลสำเร็จ และนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีโครงการอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งเธอเป็นคนที่ธรรมดาเราต้องคิดว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมโนมาก นะฮะสามารถคิดนู่นคิดนี่ได้เพื่อจะต่อยอดองค์ความรู้ที่มีเดิม ให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุขอบคุณที่คุณมาสัมภาษณ์
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะผู้อำนวยการนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
คือวันนี้นี่จะรบกวนขอเรียนถามอาจารย์นะคะ ของข้อเสนอแนะนะคะว่าการทำงานของน้องหน่อยเนี่ยนะคะดรไพจิตราล้อสกุลทองค่ะ ลูกน้องนะคะหรือว่าทีมทำงานของอาจารย์นะคะว่าอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงที่
อืม
ในองค์กรของเรานะมีบุคคลที่มีคุณภาพนะคะลงไปลงชุมชนนะคะจนได้รับ รางวัลชื่อเสียงต่างๆนะคะมีชาวบ้านหรือผู้สูงอายุนะคะให้การยอมรับนับถือนะคะจนไปถึงชื่อเสียงเนี่ยไปถึงวิทยาลัยพยาบาลค่ะนะคะ
อืม
เลยขอวันนี้เลยขอความเห็นนะคะว่าในคนในองค์กรเนี่ยไปทำงานอย่างนั้นเนี่ยมีความเห็นยังไงบ้างแล้วก็องค์กรนะคะมีส่วนผลักดันให้น้องเขาประสบผลสำเร็จในการทำงานที่ชุมชนอย่างไรค่ะ
ครับก็ ผมรู้จักกับดร.พจิตตาตั้งแต่ปี 2533ตั้งแต่จบใหม่ๆ
ค่ะ
นะครับก็มาทำงานที่นี่ด้วยกัน สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าดร.พจิตตาเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นมากทำงานทำอะไรแบบตั้งใจทำอย่างจริงจัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เห็น เรียกว่าจากตรงนั้นนะจะเห็นความก้าวหน้าคือการ เรียกว่าไขว่คว้า เรียนรู้ตลอดเวลาจนประสบความสำเร็จเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วก็ ต่อโทจนจบด็อกเตอร์นี่คือสิ่งหนึ่งที่เห็นความมุ่งมั่นของดร.ไพจิตรานะครับทีนี้สิ่งที่ทางดร.ไพจิตราได้ทำจริงๆก่อนที่จะไปเรียนด็อกเตอร์ด้วยก็คือทำงานกับชุมชน ผู้สูงอายุ นะครับซึ่งบุคลิกลักษณะหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือว่าดร.ไพจิตราเนี่ยเป็นคนที่แบบ เข้ากับชุมชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุได้อย่างดี ที่ดร.ไพจิตราจะไปเรียนต่อปริญญาเอกนะครับก็ได้รับมอบหมายทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับก็จะมีความผูกพันตรงนี้ค่อนข้างจะมากก็จะเห็นความตั้งใจในการทำงานนะครับ แล้วก็ ระหว่างเรียนมีความชัดเจนก็คือว่า เรียนสาขาผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สอดคล้องกับภาวะของการเปลี่ยนแปลง ภาวะพึ่งพิงซึ่งจะมีเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เป็นนโยบายเป็นยุทธศาสตร์ของชาตินะครับในเรื่องของ การดูแลผู้สูงอายุระยะยาวนะครับ เราก็ยอมรับว่า ในประเทศไทยที่ผ่าน มาระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาวเนี่ย มันยังผมว่ามันยังไม่ใช่พึงพอใจและไม่สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทย นะครับจะให้เป็นศูนย์พึ่งพิงก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนกับเป็นศูนย์พึ่งพิงมากกว่า นะครับแต่ว่าเราจะทำอย่างไรที่ ระบบตรงนี้เป็นระบบที่สอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยซึ่งผมเห็นว่าดร.ไพจิตราเนี่ยได้เอา ทำวิทยานิพนธ์ เรื่องนี้นะครับแล้วก็สามารถมาปรับปรุงใช้ได้ นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่ามัน พอเราทำระบบตรงนี้จริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความเข้มแข็งของเครือข่ายผู้สูงอายุ ก็ผู้สูงอายุดูแลกันเอง เพราะฉะนั้นเมื่อดร.ไพจิตราได้มาเสนอโครงการในการที่จะทำวิทยานิพนธ์ตรงนี้ผมเองก็สนับสนุนเลยว่าสมควรนะที่จะทำแล้วว่าสนับสนุนอย่างยิ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าตรงนี้มันคือการทำเพื่ออนาคต นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยผู้สูงอายุระยะยาวถ้าเราไม่รีบวางแผนแต่เนิ่นๆมันอาจจะช้า
ค่ะ
นะครับ ก็รูปธรรมที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างจะชัดเจนเรามี ชุมชน ความเข้มแข็งของผู้สูงอายุที่ ภาคีเครือข่ายทั้ง3ภาคีเกิดขึ้นในการร่วมกันดูแล นะครับแล้วตอนนี้เราก็มีการขยายไปสู่ชุมชนตำบลอื่นๆนะครับ อันนี้คือ รูปธรรมที่เกิดขึ้นก็ที่เราเห็นจากความมุ่งมั่นของดร.ไพจิตราแล้วก็ผลงานที่ปรากฏขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะจากที่ได้ฟังก็ พูดถึงดร.ไพจิตราก็มีโชคดีนะคะที่ได้ทำงานอยู่กับองค์กรที่เห็นผลประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะคะตามนโยบายด้วยนะคะก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการนะคะที่ให้การสนับสนุนเพื่อให้คนนะลงชุมชนได้มากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือในฐานะที่พี่ฝ่ายการพยาบาลเป็นหัวหน้าของน้องหน่อยดร.ไพจิตราล้อสกุลทองโดยตรงนะคะและน้องหน่อยก็ไปทำงานของชุมชนเยอะในด้านของผู้สูงอายุนะคะพี่มีความคิดเห็นว่าการทำงานของน้องหน่อยนี่เป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ฝ่ายการพยาบาลมีส่วนผลักดันสนับสนุนให้น้องหน่อยประสบผลสำเร็จในการทำโครงการโดยเฉพาะโครงการพิเศษที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วยเรื้อรังและก็ผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่เองเนี่ยรู้จักกับดร.ภาจิตราเนี่ยตั้งแต่ น้องเขาเรียนจบพยาบาลเทคนิค
ค่ะ
ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยาค่ะ
พะเยาค่ะ
ปี33ก็ แรกๆก็มาทำงานกับพี่ก็อยู่เวรอะไรด้วยกันพี่เองก็ช่วยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ดูแลน้อง พี่เป็นพยาบาลวิชาชีพแต่ว่าน้องอยู่เทคนิคเนาะก็เป็นขึ้นเวรคู่กันตลอดเนาะ
ค่ะ
แต่โดยที่น้องเนี่ยเป็นคนสนใจใฝ่รู้ ก็ ไปเรียนต่อเนื่องไม่กี่ปีก็เรียนต่อเนื่องจบมา ไปเรียนต่อเนื่อง2 ปี จบมาเป็นพยาบาลวิชาชีพก็ทำบทบาทของพยาบาลวิชาชีพก็มาอยู่เวรอะไรด้วยกันกับพี่เนาะ สนใจใฝ่รู้สอบอะไรก็ เก่งไปต่อปริญญาโทมช.คณะพยาบาลศาสตร์ ก็สาขาการพยาบาลผู้สูงอายุอีกค่ะ
ค่ะ
ต่อมาไม่นานน้องก็ได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ในช่วงระดับปริญญาเอกนี่ก็มาศึกษาในเรื่องของการดูแลระยะยาวของผู้สูงอายุ พี่เองก็ได้ช่วยสนับสนุนให้น้องพยาบาลที่อยู่สังกัดของกลุ่มการพยาบาลและก็ของกลุ่มเวชไปช่วยน้องในการเก็บข้อมูล แล้วตัวพี่เองก็ร่วมกับน้องด้วยร่วมกิจกรรมกับน้องด้วยเนาะ ในส่วนที่น้องไปเก็บข้อมูลในชุมชน น้องๆพยาบาลพี่ก็ ไปเรียนรู้ชุมชนกับ น้องด็อกเตอร์ปจิตราเนาะตัวพี่เองเหมือนกันร่วมประสานงานกับ ภาคีของสุขภาพ
ค่ะ
สังคมชุมชน แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้น้องตลอดนะ จน งานของชุมชนที่น้องภจิตราทำอยู่เนี่ยเป็น โมเดลเป็นต้นแบบที่ได้ขยายไปสู่ ตำบลอื่นๆ ตอนนี้ก็จะมีตำบล ของปากกลางกับศิลาแรง ซึ่งน้องเขาทำตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์และเป็นคุณค่ากับชาวอำเภอปัว ที่นำร่องในการดูแล ระยะยาวของผู้สูงอายุแบบบูรณาการ ค่ะ ก็ขอให้น้องรักษาคุณงามความดีตรงนี้ไว้ ด้วยความเป็นพยาบาล
ค่ะ
ด้วยค่ะ
ค่ะพอดีน้องไปลงทำอย่างนั้นก็ได้รับชื่อเสียงได้รับคำกล่าวขวัญถึงมากนะคือสถาบันเราก็ภูมิใจว่าลูกศิษย์เราก็มาทำคุณประโยชน์ให้ชุมชนแล้วก็มองว่า
ค่ะ
องค์กรก็มีส่วนสนับสนุนที่ทำให้น้องประสบผลสำเร็จในระดับ ตำบลระดับอำเภอไปถึงระดับชาติแล้วก็มีการนำเสนอผลงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณพี่มากนะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้าปอผู้ใหญ่บรรจงนะเจ้าพอดีคุณปอผู้ใหญ่เนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ได้ทำงานร่วมกับปีน้อยดรไพจิตราเนี่ยนะเจ้าข้าเจ้าอยากจะถามสักน้อยหนึ่งว่าตีอันในฐานะตี
ครับ
ตัวปีน้อยเองเนี่ยเปิ่นได้มาสร้างศูนย์สุขภาพเนาะ สายสัมพันธ์วัดโรงเรียนโรงพยาบาลท้องถิ่นชุมชนหน้าวัดป่าฮัดอำเภอปัวแห่งนี้เนี่ยคุณปอผู้ใหญ่เนี่ยมีความคิดเห็นจะใดกับปีน้อยของเจ้า
ครับตั้งแต่อัน หมอน้อยเปิ่นเข้ามาทำงาน
เจ้า
รู้สึกว่าบ้านประหัดเป็น บ้านน้ำร่องบ้านแรกเนาะ
เจ้า
ก็รู้สึกว่าสร้างความอบอุ่นให้กับผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียง
เจ้า เจ้า
เนาะไปดูแลแล้วก็คือความรู้กับอสมตัวเอง
เจ้าเจ้า
ก็ติดตามต้องการทำแผลกดทับ
อืม
การเอาจิตวิทยาให้กับผู้สูงอายุ
เจ้า
ได้หลายๆอย่างที่ ผู้เป็นลูก หรือเป็นญาติจะภูมิใจในจุดนี้ตัวเอง
อืม เจ้าเจ้า
ที่มีการดูแลฮือยา เป็นฮือทำอย่างเป็นตัวเนาะที่อสมนี่นะเพิ่นจะไปดูแล
อืม สามารถจะดูแลได้เองนะเจ้า
ก็ได้คำแนะนำจากหมอน้อยเพิ่น
เจ้า
แนะนำมาต้องไปดูแลเพิ่น
เจ้า อืม
ความดันก็อย่างก็จะมีอสมไปช่วยดูแลตามคำแนะนำของหมอน้อยเพิ่นเนี่ยมาให้
เจ้า เจ้า
ผมก็รู้สึกว่าเป็นผู้นำชุมชน
เจ้า
ก็ดีใจนะครับที่ว่าเพิ่นมีหน่วยงานนี้เข้ามา
เจ้า
อย่างน้อยผมอาจจะแก่ไปก็ได้เนาะ
เจ้า
ก็จะอาจจะมีหน่วยเนี่ยมาดูต่อนะ
เจ้า
<laughs> ก็ขอฝากไว้ว่าหมอน้อยเพิ่นบ่ได้ละครับมาติดต่อมาเรื่อยๆผมก็
เจ้า เจ้า
แสดงความดีใจ
เจ้านี่อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของอันปอผู้ใหญ่เนาะตีนี้ต่อปีน้อยดรไพจิตราเนาะเกี่ยวกับการสร้างศูนย์สุขภาพชุมชนแห่งนี้นะเจ้า
กับหมอน้อยด้วย ครับ ครับครับ ครับครับกับชุมชนตัวเองนะครับ
เจ้า ก็ขอขอบคุณจากนักเจ้า
ครับสวัสดีครับ